สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการวิจัยการพยากรณ์พื้นที่เสี่ยงสำหรับการป้องกันโรคมาลาเรียในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมนายเตชิตสารเสนสองเจ็ดสามสองครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่ อันครับ ก็คืออันแรกก็คือปัจจัยครับ เพื่อที่จะศึกษาและประเมินปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดโรคมาลาเรียในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สอง คือทางด้าน จี ไอ เอส นะครับ วิเคราะห์หาพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมาลาเรียในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สาม คือประชากรครับ คือศึกษาจำนวนประชากรและหมู่บ้านโดยเฉลี่ยที่อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมาลาเรียในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สี่ คือแผนที่ครับ ก็คือเพื่อที่จะจัดทำแผนที่ที่แสดงพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมาลาเรียในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ขอบเขตของการวิจัยนะครับ มีทั้งหมด สาม ด้านครับ ด้านแรกคือด้านเนื้อหา ด้านเนื้อหาจะศึกษาและประเมินปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดโรคมาลาเรีย และจัดทำเป็นฐานข้อมูลระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ และหาพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมาลาเรียในจังหวัดบุรีรัมย์ สอง คือด้านพื้นที่ พื้นที่ที่ศึกษานะครับ ก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตำบล สองพันสองร้อยสิบสอง หมู่บ้านครับ ด้านระยะเวลาครับ การวิจัยครั้งนี้เนี่ยได้ดำเนินการระหว่างเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ รูปแบบของการวิจัยนะครับ ก็คือกำหนดค่าคะแนนและค่าถ่วงน้ำหนักความสำคัญของปัจจัย Rating Value Assignment and Weighting Factor ครับ กำหนดค่าถ่วงน้ำหนักความสำคัญตามกลุ่มความเหมาะสมของระดับปัจจัย เพื่อนำไปใช้ในการประเมินค่าศักยภาพของพื้นที่ตามระดับความสูงต่ำของปัจจัยได้แก่ปัจจัยสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วยป่าไม้ แหล่งน้ำ พื้นที่การเกษตร แหล่งที่อยู่อาศัย ความหนาแน่นของประชากร ความชุกของลูกน้ำ ยุง เอช ไอ ซี ไอ บี ไอ ความหนาแน่นของยุงโตเต็มวัย ปัจจัยภูมิอากาศ ประกอบด้วยปริมาณน้ำฝน อุณหภูมิ ความชื้นสัมผัสครับ ส่วน rating score rating factor หรือว่าปัจจัยรองให้มีค่าคะแนนระหว่าง หนึ่งถึงสาม ครับ ส่วนปัจจัยหลักหรือว่า weighting factor จะพิจารณาให้มีค่าคะแนนระหว่าง หนึ่งถึงห้า ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมธนกรศรีวิทัศน์สองเจ็ดสี่หนึ่งนะครับครับชั้นข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์และประมวลผลนะครับคือหนึ่งผู้ป่วยก็คือจำนวนผู้ป่วยโรคมาลาเรียห้าปีย้อนหลังนะครับสองก็คือปริมาณน้ำฝนนะครับข้อมูลปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยรายปีอุณหภูมิและความชื้นสัมพัทธ์ห้าปีย้อนหลังนะครับต่อมาครับภูมิประเทศครับขอบเขตอำเภอขอบเขตตำบลตำแหน่งหมู่บ้านและการใช้ประโยชน์ที่ดินครับต่อมาคือความหนาแน่นนะครับจำนวนประชากรรายตำบลนะครับแล้วก็ลงพื้นที่นะครับรวบรวมข้อมูล ของลูกน้ำยุงลายนะครับ เอช ไอ ซี ไอ บี ไอ และความหนาแน่นของตัวยุงตัวเต็มวัยในพื้นที่นะครับ ต่อมาคือการรับรู้พฤติกรรมการป้องกัน หาความเชื่อมั่นแบบสอบถามตรวจสอบของเนื้อหาจากผู้เชี่ยวชาญสามคนครับ ต่อมานะครับ วิธีการประเมินค่าถ่วงน้ำหนักและความสำคัญนะครับ หนึ่งคือแหล่งน้ำผิวดิน เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุง ซึ่งยุงอยู่ใกล้แหล่งเพาะพันธุ์ในระยะไม่เกิน ห้าร้อย เมตรครับ สองคืออุณหภูมินะครับ ในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ จะมีความเหมาะสมที่สุดต่อการมีชีวิตและการแพร่พันธุ์ของยุงนะครับ สามก็คือความชื้นนะครับ ความชื้นสัมผัส เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีความเหมาะสม มีการมีชีวิตและการแพร่พันธุ์ของยุงครับ ครับต่อมานะครับ ก็คือระยะการบินของยุงนะครับ ระยะการบินของยุงเนี่ยก้นปล่องเนี่ยคือเป็นพาหะโรคมาลาเรียนะครับ อยู่ที่ หนึ่งถึงสาม กิโลเมตรนะครับ ต่อมาก็คือป่าไม้นะครับ ความเหมาะสมต่อการเพาะพันธุ์และขยายพันธุ์ เป็นที่หลบภัยของยุงที่เป็นพาหะนำโรคครับ ต่อมาก็คือการใช้ที่ดินนะครับ การใช้ที่ดินในที่โล่ง เช่น ทุ่งนาหรือที่ปลูกพืชไร่จะมีความเหมาะสมน้อยกว่าพื้นที่ที่เป็นป่าชื้นครับ
สวัสดีครับผมเคียร์พัฒน์ศรีเมฆนะครับสองหกเก้าสี่ครับจำนวนผู้ป่วยรายอำเภอแต่ละปีนะครับเป็นการรวบรวมจำนวนผู้ป่วยนะครับห้าปีย้อนหลังนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับจากสำนักงานสาธารณสุขนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจากการศึกษานะครับพบว่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหนึ่งร้อยหกสิบมีผู้ป่วยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดรายนะครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับพบผู้ป่วยมากที่สุดนะครับคือหกสิบห้ารายนะครับรองลงมาคือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับจำนวนสี่สิบห้ารายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับจำนวนยี่สิบสี่รายนะครับปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบสี่นะครับจำนวนยี่สิบรายครับและปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับจำนวนเจ็ดรายนะครับโดยอำเภอละหานทรายนะครับพบผู้ป่วยโรคมาลาเรียมากที่สุดนะครับจำนวนสี่สิบสามรายครับรองลงมาคืออำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับจำนวนสามสิบรายนะครับอำเภอบ้านกรวดจำนวนยี่สิบเจ็ดรายครับแล้วก็จำนวนอำเภอประโคนชัยจำนวนสิบสองรายนะครับน้อยที่สุดคืออำเภอคำอำเภอนะครับโนนนะครับอำเภอแดนดงและเฉลิมพระเกียรติอำเภอละหนึ่งรายครับ เอ่อต่อไปนะครับ เป็นจำนวนผู้ป่วยสะสมจำแนกตามระยะห่างจากป่าไม้นะครับ อ่าระยะห่างนะครับน้อยกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ จะมีจำนวน สิบสี่ นะครับร้อยละ สิบสามจุดเจ็ด ครับ ต่อไปนะครับเป็น หนึ่ง กิโลถึง สอง กิโลเมตรครับจำนวน ยี่สิบสี่ และเป็นคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า ครับ มากกว่า สอง กิโลนะครับจำนวน หกสิบสี่ นะครับร้อยละ หกสิบสองจุดเจ็ด นะครับ จะสังเกตได้ว่า หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรนะครับ จะมีจำนวนมากที่สุดครับ ต่อไปนะครับ เป็นจำนวนผู้ป่วยมาลาเรียนะครับ กับระยะห่างจากพื้นที่นานะครับ น้อยกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ มีจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้า ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง สอง กิโลนะครับ ไม่พบนะครับ มากกว่า สอง กิโลเมตรนะครับจำนวน หนึ่ง นะครับ คิดเป็นร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อ ดังนั้นนะครับ ระยะห่างน้อยกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ จะมีมากที่สุดครับ ต่อไปนะครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนผู้ป่วยมาลาเรียกับระยะห่างจากแหล่งน้ำนะครับ น้อยกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับจำนวน สี่สิบห้า นะครับ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่ ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง สอง กิโลเมตรนะครับจำนวน สามสิบ ครับ คิดเป็น ยี่สิบเก้า ครับ มากกว่า สอง กิโลเมตรนะครับจำนวน สามสิบห้า ครับ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหก นะครับ เอ่อ ผู้ป่วยมาลาเรียห่างจากแหล่งน้ำนะครับ น้อยกว่า หนึ่ง กิโลเมตร จะมีจำนวนมากที่สุดครับ ต่อไปนะครับ เป็นจำนวนผู้ป่วยมาลาเรียกับปริมาณฝนนะครับ เอ่อ ปริมาณฝน หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ จะมีจำนวนผู้ป่วย สี่สิบห้า นะครับ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ มีจำนวนผู้ป่วย ห้าสิบเจ็ด นะครับ คิดเป็น ห้าสิบหกจุดเก้า ครับ อ่า จำนวนผู้ป่วยกับปริมาณฝนนะครับ จะมากับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ มากที่สุด ต่อไปนะครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนผู้ป่วยมาลาเรียกับอุณหภูมิครับ อุณหภูมิเฉลี่ยนะครับ สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า นะครับ จำนวน เจ็ด คนครับ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบหกจุดหกสาม นะครับ จำนวน สิบสี่ คนครับ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ จำนวน สี่สิบ คนครับ พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้า ครับ จำนวน สามสิบสาม คนครับ แล้วก็พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบหกจุดห้าเจ็ด นะครับ จำนวน สิบเจ็ด คนครับ ต่อไปนะครับ จากการสำรวจและจากการสอบถามของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทั้งสามท่านนะครับ โดยการให้คะแนน เรตติ้ง และ weighting score นะครับ การใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ มีความสำคัญน้อยกว่าระยะห่างจากแหล่งน้ำและระยะห่างจากพื้นที่ป่าไม้นะครับ ซึ่งระยะห่างจากแหล่งน้ำนะครับ และระยะห่างจากพื้นที่ป่าไม้นะครับ มีความสำคัญมากที่สุดครับ ระยะการบินของยุงในหมู่บ้านนะครับ ที่พบผู้ป่วยในปี สองห้าห้าศูนย์ ถึง สองห้าห้าสี่ นะครับ มีความสำคัญน้อยกว่าการใช้ประโยชน์ที่ดินปี สองห้าห้าศูนย์ ครับ ต่อไปนะครับ ความชื้นสัมพันธ์เฉลี่ยใน ห้า ปีนะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยใน ห้า ปีนะครับ ซึ่งมีความสัมพันธ์น้อยที่สุดครับ
ครับผมนภัสดลม่วงศรีตองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเครื่องมือ จี ไอ เอส ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลนะครับ หนึ่งก็คือ Buffer เพื่อกำหนดระยะห่างของพื้นที่ป่าไม้และระยะห่างจากแหล่งน้ำครับ สองคือ Intersect เพื่อซ้อนทับข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน สามคือ Combine เพื่อรวบรวมข้อมูลกับพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ สี่คือ Reclassify เพื่อกำหนดค่าคะแนนให้ตรงตามเกณฑ์ความเสี่ยงครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ หนึ่งคือ Buffer ทำการกำหนดระยะห่างของพื้นที่ป่าไม้ แหล่งน้ำให้ตรงตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยกำหนดค่าคะแนนลงไปด้วยนะครับ สองคือ Score Add Field คะแนนให้กับแต่ละปัจจัย จากนั้นใส่ค่าคะแนน W คูณ R เพื่อกำหนดคะแนนให้แต่ละปัจจัยครับ สามคือ Intersect ทำการซ้อนทับข้อมูลทั้งหมดหลังจากกำหนดค่าคะแนนแล้ว ก็นำค่าคะแนนทั้งหมดมาบวกกันเพื่อหา Sum Score ครับ หรือคะแนนรวมนั่นเองครับ สี่คือ Combine นำผลลัพธ์ที่ได้มารวมกับข้อมูลจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อดูเป็นรายอำเภอครับ ห้าคือ Reclassify ทำการกำหนดชั้นคะแนนใหม่ให้อยู่ตรงตามเกณฑ์ ดังที่กำหนดมารูปข้างล่างนะครับ คือพื้นที่เสี่ยงสูงจะมีระดับคะแนนอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้า ถึง สี่สิบห้า ครับ พื้นที่เสี่ยงปานกลางอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าเก้า ถึง สามสิบสี่จุดแปดเก้า พื้นที่เสี่ยงน้อยคือ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่จุดห้าแปด ครับ ต่อไปนะครับ คลิป ก็คือนำหมู่บ้านมาคลิปเพื่อหาหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ผมนายอาชิตศักดิ์สุเพียรครับสองเก้าศูนย์สองครับ อันนี้เป็นตารางผลลัพธ์ที่ได้จากพื้นที่เสี่ยงแยกรายอำเภอนะครับ เอ่อเริ่มจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงมากที่สุดคืออำเภอนางรองนะครับ เป็นจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดแปดสี่ ตารางกิโลเมตร หรือเป็นร้อยละได้ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ครับ ส่วนอันที่สองนะครับ เป็นความเสี่ยงปานกลางมากที่สุด คืออำเภอลำปลายมาศจำนวน ห้าร้อยห้าสิบหกจุดหกเจ็ด ตารางกิโลเมตรครับ หรือร้อยละ ห้าจุดสี่ศูนย์ ครับ อันที่สามนะครับ พื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุด คืออำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ จำนวน สองร้อยสิบสี่จุดหนึ่งสี่ หรือคิดเป็นร้อยละ สองจุดศูนย์แปด ครับ อ่าต่อมานะครับ จะทำเป็นแสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นแผนที่นะครับ อ่าสีแดงนะครับ คือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงมาก ส่วนสีเหลืองจะเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงปานกลางครับ ส่วนสีเขียวจะเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้อยครับ ผลลัพธ์ที่ได้พื้นที่ของหมู่บ้านนะครับ เอ่อ หมู่บ้านที่มีความเสี่ยง น้อยได้แก่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด หมู่บ้านนะครับ คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าสาม หมู่บ้านที่มีความเสี่ยงปานกลาง เป็นจำนวน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า นะครับ คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนหมู่บ้านที่มีความเสี่ยงมากมี สามร้อยหกสิบเจ็ด คิดร้อยละเป็น สิบสี่จุดเจ็ดสอง ครับ แสดงแผนที่หมู่บ้าน ที่เสี่ยงมากในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หมู่บ้านจะแสดงให้เห็นเป็น point นะครับ ตามจุดสีม่วงที่เห็นจากแผนที่นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนต่อมาเป็น point ของ แผนที่หมู่บ้านที่มีความเสี่ยงปานกลางนะครับ เห็นได้ว่าจะมีมากที่สุดนะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ต่อไปเป็นแสดงความเสี่ยงน้อยที่สุด ความเสี่ยงน้อยนะครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จะเป็น point เหมือนกัน จะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครับ
ต่อไปเป็นการทำสำรวจประชากรในพื้นที่เสี่ยงครับ เริ่มแรกที่สำสำรวจความรู้ของประชากรที่มีความรู้ต่อเกี่ยวกับโรคมาลาเรียครับ ซึ่งพบว่าร้อยละ สี่สิบจุดหนึ่งแปด มีความรู้อยู่ในระดับปานกลางครับรองลงมาคือผู้มีความรู้ดี อยู่ที่ร้อยละ สามสิบสี่จุดเก้าเจ็ด ครับ และผู้มีความรู้ที่ต่ำร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปดห้า ครับ พฤติกรรมเสี่ยงครับ พบว่า ร้อยละ สี่สิบห้าจุดห้าสาม เนี่ยมีพฤติกรรมอยู่ในระดับปานกลางครับรองลงมาคือมีพฤติกรรมอยู่ในระดับที่ดี มีความเสี่ยงน้อยอยู่ในระดับอยู่ที่ร้อยละ สามสิบสองจุดห้าเก้า ครับ และผู้ที่มีพฤติกรรมที่ต้องปรับปรุงเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด ครับ ประวัติผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยด้วยโรคมาลาเรียเนี่ยมีร้อยละ หนึ่งจุดหกสี่ ครับ ซึ่งผู้ป่วยมีอาชีพเกษตร ร้อยละ สามสิบหกจุดสามเจ็ด ครับ ของผู้ป่วยทั้งหมด สิบเอ็ด คน มีจำนวนมีกิจกรรมที่ต้องทำในไร่สวนหรือในป่าครับ การรับรู้ข่าวสารนะครับ ประชากรเคยได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโรคมาลาเรียเนี่ยร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสอง ส่วนใหญ่ได้รับข้อมูลข่าวสารโรคมาลาเรียมาจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือ อสม ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ครับ ต่อไปเป็นอ้างอิงนะครับ หัวข้อที่เราได้นำมาวิจัยคือการประยุกต์ใช้ ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส เพื่อ พยากรณ์พื้นที่เสี่ยงสำหรับการป้องกันโรคมาลาเรียในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แหล่งเผยแพร่ก็คือเว็บไซต์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ ซึ่งจัดทำโดยคุณสรยาแก้วพิทูลและ คุณณัฐวุฒิแก้วพิทูลครับ ปีที่เผยแพร่คือปีสองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ กลุ่มเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ